สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะมาพบกับพวกเราช่อง Chompan and my mom ค่ะตอนนี้ก็คือแบบ
and อืม
ไม่ไหวแล้ว
น้ำลายไหล
น้ำลายไหลมากแล้วเดี๋ยว ขออนุญาตไปกินโชว์เพื่อนๆทุกคนก่อนนะคะ
เลยนะคะ
ค่ะเดี๋ยวเราจะให้คุณแม่ราดเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราไม่ไหวแล้วอ๋อ
อ้าวน้องแพน ตามความโอเค
น้ำลายแตกนะคะ
น้ำลายไหลหรือเปล่า
เลยไหม
อ๋อหมดเลยแม่
มันเผ็ดนะ
อืมหนูชอบอะไรที่มันเผ็ดเผ็ด
โหใส่พริก ยี่สิบบาทใส่หมดอ่ะ
น้ำลายน้ำลาย
อือหือ
ทุกคนส่วนยอด
คำเดี๋ยวหนูขอประเดิมก่อนคำแรก
ไม่ใช่ต้องให้แม่กินก่อนเป็นเด็ก
ไม่ใช่ให้เด็กกินก่อน
จะบ้าเหรอ
โอเค
เรากิน
โอเคโอเค
ทีหลังสิให้แม่ชิมก่อนแม่
ไม่
เอาไม่ใช่ไม่ใช่ ถ้ามันเป็นอะไรฉันจะได้ตายก่อนพวกแกไง
เย้
เราไปแล้วก็เราเลยเพราะเราเลยเลย
เนี่ยแม่แม่ไปไม่ต้อง
ต่อไปอ๋อ
อันนี้นะคะก็จะเป็นกุ้งสุกแล้วก็ดิบรวมกันนะคะทุกคน
เดี๋ยวจิ้มจิ้มนะคะ
อือหือ
จิ้มก่อน นี่
เคียงมือว่ะ
นี่นี่
คำคำคำตุ่ตู่โตโตเลยนะคะทุกคน
อื้อหือ อืม
กินน้ำแล้วหนึ่งแบบไม่ไหวไปก่อนนะจ๊ะ
อืม ไม่ไหวแล้วว่ะเผ็ด ตอนนี้นะคะ คุณแม่ก็ไม่ไหวเผ็ดนะคะ เดี๋ยวขอตัวก่อนไปล้างจาน ไปล้างถ้วยชามก่อนนะคะ ให้เด็กๆกินต่อเลยนะคะ
คุณแม่ไปแล้วนะคะ ก็จะเหลือแค่เรา
ทุกคนคะนี่นะคะ
ชึบ เราชอบกินผักนะคะทุกคน เพราะเรากินผักได้ทุกชนิด อันนี้ผักชะอม
อือหือ
อันนี้จะเป็นผัก
มันอันใหญ่หมด
ผักชี
ชีจีน มันมันจะมาซ้อมแต่หนูนะคะทุกคน
อื ม
โห
ขนมจีนนะคะ
ช่วงนี้แต่ไม่ค่อยพูดนะเนี่ยกินย่ำย่ำ
คืออะไรอ่ะ
เดี๋ยว
อันนี้เป็น ต้น ต้นกุยช่ายนะคะ
กินไปเลยจ้า กินกับบรรยากาศฝนตกนะคะ คือแบบ
อร่อยมาก ขออนุญาตแบบว่า
เขาเรียกว่า ใส่ใจใส่ใจกินนะนะ
อืม
อือฮึ
เผ็ดปะ
อย่าเผ็ดเด้อ
อืม อืมแต่มันน้อยใจกินมันหน่อยเนี่ย อืมนะคะ เป็นผักชีลาวนะคะทุกคน อืม กุ้งสดนะคะ อื้อหือ เนื้อแบบโคตรเด้งอ่ะ
อิ่มทุกคนคะ รู้สึกว่า
อะไรสามคนกินไม่หมดเหรอ
อืม ก็เยอะอยู่นะ
แม่ซื้อมาประมาณ เท่าไหร่นะพี่โบ
สองโล
ประมาณสองโลอันนี้คือแบบ แบ่งครึ่งแล้วนะคะทุกคน คือแบบว่า ชมก็ยังแบบจุกๆอยู่นะ
เอาน้ำมาให้หน่อย เผ็ดนะคะ
อืม
อืมแค่ยาวๆนะอืมเป็นยางอย่างเฮ้ยฮะอะ
อืม
อืม
ก็กินไม่นานลูก ขอน้ำหน่อยมันเผ็ดมาก คือคุณแม่ทำน้ำจิ้มแบบเผ็ดมาก พอชมบอกว่าให้เอาเผ็ดๆใช่ไหม พอกินปุ๊บเท่านั้นแหละ เผ็ดจริงๆ เผ็ดแบบ
เผ็ดแบบ
เอาละอุ๊ย
อืม
ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ
รู้สึกว่าอิ่ม
สู้ต่อไหม
ไม่ไหว เผ็ด
อันนี้ก็เริ่มจะไม่ไหวแล้วนะคะ เพราะมันจุกท้อง เพราะว่า ก่อนจะมากินอันเนี้ย ชมก็กินก๋วยเตี๋ยวกับแม่กับน้อง อันนี้ก็คือแบบว่า ตอนแรกคิดว่าจะกินหมดนะคะ พอมากินกุ้งมันตัวใหญ่มาก แล้วคือแบบ กินไม่หมด ขนาดสามคนนะ
ผักก็กินไม่หมด
ผัก ผักก็กินไม่หมดแต่ไม่เป็นไรนะคะ
หมดไหมอ่ะ
แม่กินช่วยหน่อย
หมดหรือเปล่า
กินช่วยหน่อย
โอ้โห
แต่ไม่เป็นไรค่ะ ผักเราก็เอาไว้กินรอบหน้า
เอ้ยไม่เป็นไร ก็ ตอนดึกๆพวกหนูก็ลงมากินไม่ใช่หรอ
ใช่
โอ้แสดงว่ามันอร่อยใช่ไหม น้ำจิ้มอ่ะ อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
มันได้กินอะไรบ้าง
น้ำจิ้มคือแบบ สำหรับชมนะ
เฉพาะปะ
ชมรู้สึกว่ามันดี ไม่รู้ว่าจะเป็นเพราะหิวหรืออะไรนะ แต่ว่ารู้สึกว่ามัน โอเค
ไม่ มันไม่ได้ใช้น้ำจิ้มแบบทั่วไปนะ มันมีอะไรที่แบบว่า ไม่เหมือนร้านอาหารเป็นสูตรเฉพาะของ
ของแม่
คุณแม่ ใช่
แม่เป็นคนทำเองนะคะ แบบปั่นเองตำเองกับมือเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ชมก็มีหน้าที่ล้างผักนะคะ น้องแพนก็มีหน้าที่อะไร
กินอย่างเดียวค่ะ
ไปซื้อกระเทียม
เพราะว่า
เพราะกระเทียมที่บ้านหมดนะคะ
ไม่ใช่สิ น้องคนเล็กไม่ต้องทำอะไร
อ๋อ น้องคนเล็กก็คือน้องแบบเป็นคนเล็กที่แบบอ่อนแอ ก็คือแบบไม่อยากให้น้องทำอะไร ไม่อยากให้น้องเหนื่อย
ถูกต้องใช่แล้ว หนูก็ต้องปกป้อง มีอะไรหนูก็ต้องทำอย่างวันเนี้ย
อืม
เวรล้างจานแล้วก็อาบน้ำไอ้เกอร์ใช่ไหม
ไม่ยุติธรรม
หนูต้องเป็นคนทำ
no no จ้ะ
อ้าว
เวรก็คือเวรจ้ะ
น้องเป็นน้องจ้ะ
ไม่เกี่ยว
จ้า
เกี่ยวจ้ะ
หยุด เดี๋ยวจะโดน
ใครทำ
ใครทำ
แม่
แม่ทำ
เอาตรงพูดแม่รับจบเองจบอ่ะ ค่ะ ก็ขอ ก็อยากให้ทุกคน เป็นกำลังใจให้เรากดติดตามกด subscribe มัน มันเหมือนกันนี่หว่า ใช่ไหม
กดปักตะไคร้
ฮะ
เพราะฝนตก
ก็ให้ทุกคนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ
ให้พวกเราสามคนด้วยนะคะ หรือ
คอมเมนต์เลยค่ะ
ถ้า
ถ้าอยากชมคลิปแบบไหนคอมเมนต์นะคะ
เราที่สำคัญนะคะ ติชมได้นะคะ คอมเมนต์มาพวกเราจะไปปรับใช้นะคะต่อไปก็จะมีคลิปดีๆ
ใช่ค่ะพวกเรา ถูกต้องค่ะ
ทั้งมีสาระและไม่มีสาระให้ทุกๆคน
ใช่ค่ะ
มิตรรักแฟน เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ได้ติดตามนะคะ แล้วยังไงก็สำหรับคลิปนี้ทุก เอ้ย เราสามคนนะคะ ก็ขอตัวก่อนนะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ